เรามาทวนสเปคของพัดลมรุ่นนี้กันอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมที่มี สอง ระบบทำความเย็นได้ เป็นโหมดปกติได้ครับ ตัวแบตใส่ไว้ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง ตัวพัดลมปรับได้ที่ หนึ่งร้อย ระดับ โดยที่มีหน้าจอสถานะตัวนี้ดูแบตได้ด้วย และมีสายห้อยคอให้ด้วยแบบนี้ครับ สามารถที่จะห้อยคอเดินทางพกพาไปเที่ยวไปคอนเสิร์ตได้เลยครับทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าใครที่กำลังจะไปคอนเสิร์ตตัวนี้เอาอยู่แน่นอน ในการไปเที่ยววันหนึ่งนะครับ สิบสอง ชั่วโมงเอาอยู่แน่นอนครับ ช่วงนี้มีใครไม่ร้อนบ้างครับ วันนี้พามารีวิวพัดลมพกพาจาก Goojodoq ตัวแรง เป็นพัดลมแอร์พัดลมปรับได้ สอง ระบบเลยครับ ตัวนี้เป็นพัดลมที่มีความเย็นแรงถึง เก้า เมตรต่อวินาทีเลยไปดูกัน ก่อนอื่นเลยมาเช็คสภาพอากาศของวันนี้ก่อนนะครับ อากาศวันนี้ก็คืออยู่ที่ สามสิบสี่ แล้วแดดข้างนอกร้อนมากทำให้ในบางวันครับที่เราออกไปข้างนอก หรือว่าแม้แต่เราไปเที่ยวเราไปกินข้าวตอนกลางวันแป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยเหงื่อก็เปียกเนี่ยตรงเสื้ออย่างเงี้ยเป็นดวงๆแบบเหงื่อเปียกมากหน้าซก มันทำให้เราหมดแรงในระหว่างที่เรากลับไปทำงานอะไรเงี้ยรีวิวพัดลมสุดแรงจาก Goojodoq สี่รุ่นพัดลมคลายร้อนและสามารถใช้งานคอนเสิร์ตได้ มาเริ่มที่ Goojodoq ตัวมอเตอร์เทอร์โบตัวใหม่ล่าสุดก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็นพัดลมแอร์พัดลมปรับอากาศพัดลม สอง ระบบ รุ่นนี้เนี่ยเขาทำความเย็นได้ด้านหน้าครับเขาจะมีโหมดทำความเย็น เวลาที่เรากดนะครับเขาจะมีปุ่มด้านหลังเนี่ยสองล็อกกดไป ตอนนี้เป็นการเปิดลมแบบระบบธรรมดานะครับแรงแบบนี้เลยนะ ยังไม่ได้เปิดระบบแอร์นะครับก็มีความเย็นและฉ่ำนะครับลมเนี่ยมีความแรงถึง เก้า เมตรต่อวินาทีเลยครับความแรงของพัดลมรุ่นนี้ เก้า เมตรต่อวินาที ตัวมอเตอร์นะครับหมุนไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน รอบเลย ซึ่งแรงมาก และ Goojodoq รุ่นใหม่ครับเขาปรับเนี่ยกระบอกตัวนี้ครับอันนี้คือท่อส่งลมท่อส่งลมตัวนี้เขาปรับให้ตัวพัดลมครับส่งลมได้เร็วขึ้นนะครับแล้วแรงขึ้นกว่าเดิมถึง สิบ เท่า การเปิดระบบแอร์ให้เรากดไปที่ด้านหลังครับล็อกล่างสุดเนี่ยเขาจะเขียนว่า off กดขึ้นไปทีนึงเขาจะเขียนว่า on และด้านบนจะเป็นรูปแบบเกล็ดน้ำแข็งเรากดขึ้นไปจนสุดครับจะเป็นการเปิดระบบทำความเย็นสูงสุดแผ่นตัวทำความเย็นด้านหน้าตัวนี้ครับเขาจะเป็นไอเย็นด้วยความรวดเร็วเลยครับนี่ตัวนี้จะเป็นไอเย็นแล้วนะฮะสามารถเพิ่มระดับได้กดบวกตรงนี้ตัวพัดลมจะมีหน้าจอให้ดูตรงนี้ปรับได้ที่หนึ่งร้อยระดับถ้าเกิดเราต้องการจะดูแบตเปิดเบอร์ร้อยสุดแล้วกดไปอีกทีปึ๊บจะโชว์แบตเตอรี่ให้ดูแบบนี้หรือเราเปิดเบาสุดแล้วกดไปอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการดูแบตครับตอนนี้เพื่อนๆสังเกตดูแผ่นตัวนี้นะฮะเขาจะมีไอเย็นนะตัวไอเย็นตัวนี้ครับใช้ประคบเย็นได้ลมที่ผ่านมือออกมาเนี่ยตอนนี้คือเย็นเย็นฉ่ำอะครับมันจะเป็นลมแบบลมแอร์ฮะเย็นมากขึ้นกว่าปกติอย่างชัดเจนครับพอเราเปิดระบบแอร์เดี๋ยวผมลองเปิดแรงๆให้ดูครับลมมีความแรงเลยครับแล้วเย็นฉ่ำมากขึ้นอย่างชัดเจนพอผมเป่ามาที่ใบหน้าเนี่ยผมก็จะปลิวขึ้นไปแบบนี้แล้วเหงื่อแห้งเร็วมากครับความแรงลมเนี่ยเก้าเมตรต่อวินาทีเลยตัวนี้ระบบทำความเย็นตรงแผ่นนี้สามารถใช้ประคบเย็นได้แบบนี้คือในบางทีที่เราร้อนๆอุณหภูมิในร่างกายเราร้อนมากๆครับใช้ประคบเย็นได้เลยครับแบบนี้ตามแขนตามข้อพับต่างๆแบบนี้ครับอุณหภูมิในร่างกายเราก็จะเย็นขึ้นด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวผมลองเปิดลมให้ดูกันบ้างครับโดยการทดสอบด้วยเอากระดาษแผ่นนี้นะครับรับไว้รับไว้แบบนี้นะโดยที่ผมเนี่ยไม่จับกระดาษนะครับผมจะเอามือกันไว้เฉยๆเพื่อดูว่าระยะของลมเนี่ยเขาแตะประมาณไหนอันนี้ถ้าเราจ่อๆนะครับจะประมาณนี้นะ จ่อๆอันนี้เบอร์แปดสิบเอง เบอร์ร้อยลมเนี่ยมีความกระพือแรงลมเนี่ยแรงแบบนี้เลยนะแรงมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมยกมือขึ้นมาครับยกมือขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา แบบนี้ แบบนี้ ตอนนี้ระยะลมนะครับมีความห่างจากพัดลมเนี่ยระยะกระดาษนะครับมีความห่างกับพัดลมเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับแบบนี้เลยนะฮะตอนนี้ผมเอาพัดลมเนี่ยลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีก เกินจอไปด้านล่างแล้วนะครับเป่าผมใกล้ๆก็จะประมาณนี้เป่ากระดาษจะประมาณนี้แรงมากเลยนะแรงแบบฟู่เลยนะพุ่งอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยเขาแรงแบบพุ่งอย่างนี้นะเดี๋ยวปล่อยให้ดูปุ๊บขึ้นไปแบบนี้ เนี่ยฮะแรงแบบนี้ Goojodoq รุ่นนี้นะครับมีสี่ถึงหกสีนะแล้วก็ผมมีตัวอย่างให้ดูสามสีนี้สีนี้คือสีพิเศษครับแล้วก็อันนี้เป็นสีฟ้าสีชมพูสวยสวยรุ่นใหม่ตัวพัดลมมีสายห้อยคอตัวพัดลมก็จะห้อยคอได้ประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นระยะในการห้อยคอพอเราจะหยิบขึ้นมาใช้เนี่ยเราก็หยิบขึ้นมาเป่าพอเราใช้เสร็จเราก็พกพาไว้แบบนี้เท่ๆเลยครับในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ใส่แบตไว้ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยที่ สิบสอง ชั่วโมงครับใครที่สนใจนะครับผมปักพิกัดให้ตรงด้านล่างตรงลิงก์ description นะครับกดสั่งซื้อได้ด้านล่างนะครับ